อืม สวัสดีจ้า มาเที่ยวไอ้นี่เขาใหญ่ จะเดินพาไปชม วิวด้านหลัง นี่มีปลาคาร์ฟด้วย บัวได้ยิน บัวได้ยินพี่ชัดไหม มันลงไปทางไหนเนาะ พี่พิมพ์ไม่ได้มา พี่มากับแฟน เดินลงไปทางนี้ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีเมื่อกี้เชื่อมต่อเน็ตโรงแรม มันไม่ชัด สู้เน็ตเราไม่ได้ แรงกว่าเยอะเลย นี่ ดูเดี๋ยวสวยไหม สวยเนาะ ตึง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  เดี๋ยวพาเดินขึ้นข้างบน อืม เขาใหญ่ลำตะคอง ตึงตึงตึง สวยเนาะ นี่นี่ นี่โรงแรมที่นอนอยู่ตรงข้างหลังเลย พี่พิมพ์มาทำงาน พี่พิมพ์มาทำงานหยุดแต่วันจันทร์ แล้วพี่เพิ่งออกมาจากกรุงเทพเมื่อตอนบ่ายสี่โมง อืม สวยไหม สวยไหม รีบถ่ายก่อนเดี๋ยวมันมืดแล้วพรุ่งนี้เช้าต้องออกเดินทางเช้า จะไปนู่น จะไปดูอะไรนะที่ที่มีพญานาคอะ ที่บึงกาฬอะเขาเรียกอะไรอะ วันจันทร์แต่ว่าพี่พิมพ์เขาเข้างานพรุ่งนี้ไง พี่มาหลายวันไง ก็เลยไม่ได้ชวน ที่มีพญานาคอ๋อเรียกเขาเขาเรียกถ้ำนาคา พี่จะไปถ้ำนาคา อืม สวัสดีจ้า วันนี้พี่เพนก็คงไปวัด ทุกวันจันทร์เขาไปวัด อืม สวยไหมสวยไหมนี่ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ที่ลำตะคองนะคะ Hello Hello Yummy How are you? เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูตรงนี้ซิเขามีอะไร อ๋อ มันเป็นลำลำราง เนี่ยเป็นลำราง แต่อากาศไม่ไม่เย็นนะ อากาศอุ่นๆ ตัดสินใจมาแป๊บเดียวเองนะ ครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาเลย เก็บเสื้อผ้าแล้วก็ยัดใส่กระเป๋าแล้วก็มาเลย นี่ สวยเนาะก็ทำสวยด้วย สวัสดีค่ะทุกคน นี่มีที่เล่นอันนี้ด้วย เขาเหมือนน่าจะจัดสำหรับพวกที่มาทำแคมป์กันน่ะ บรรยากาศเขาเหมือนที่เล่นแคมป์ ไปเรียกพี่พิมพ์มาดูเดี๋ยวพี่พิมพ์อยู่ไหน พี่พิมพ์ยังไม่รู้เลยพี่มาลำตะคอง ได้เลยบัว นี่ กลัวมันมืดรีบลงมาก่อน เนี่ยเนี่ย เนี่ยเขาจัดสถานที่แบบให้คนมาจัดงานแคมป์อ่ะ พวกบริษัทเครือข่ายบริษัทอบรมต่างๆเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีเป็นฐานฐาน ฐานกิจกรรมต่างๆเยอะแยะเลย เนี่ยดูรู้เลย เพราะเมื่อก่อนนี้พี่ก็มาจัดกันบ่อย ที่เขาใหญ่ อืม สวยนะพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ตรงช่องนี้พอดีเลย พี่พิมพ์เหรอเมื่อกี้ยังคุยอยู่เลย ยังคุยคำนวณคณิตศาสตร์อยู่เลย อืม ต้องเดินกลับแล้วเดินมาไกลแล้วเดี๋ยวกลับไม่ถูก กลับทางนี้ดีกว่า หินเขาเยอะมากเลยอ่ะ เขาคำนวณคณิตศาสตร์กันอยู่ ตึ้ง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  ไม่รู้ว่าเห็นเขาถูกกันนะ เห็นได้สีเขียวกันนี่ ถ้าสีเขียวก็คือถูกถ้าสีแดงก็คือโดนกิน หกสองหรือสองหกอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ นี่ เดินทางลัดเลยตรงนี้ จะได้กลับถึงที่พัก นี่โรงแรมนี้ติดอยู่ติดติดถนนมิตรภาพเลยนะ ติดถนนมิตรภาพ บัวจะซื้อแต่ลาว สวัสดีค่ะลักกี้เนโก เลยไม่ได้ส่ง มันมีทุกทุกประเทศเลยอะ <laughs> มีมีทุกประเทศเลย อันนี้เป็นด้านหน้าละไปยืนดูสะพานนิดนึง อืมโหยหินเขาทุบมาเยอะมากเลยนะ เนี่ยดูสิ เป็นชั้นชั้นชั้น นั่นที่พักอยู่บนเขา ด้านหน้าติดถนนมิตรภาพ ถนนพหลโยธิน สวยนะ สามเก้าสามเหรอ ไม่รู้เห็นเขาส่งกันสองคน ไม่รู้พิมพ์ถูกหรือเปล่า หรือพิมพ์ลืมเล่นหรือเปล่า ไม่รู้พิมพ์ชอบลืมเล่น เพราะพิมพ์ พิมพ์ติดผู้ชาย พิมพ์เขาไปติดจองกับคันแลน เขาติดผู้ชาย ก็เลยไม่ค่อยได้ เล่นมั้ง บางทีเขาก็ลืม พอลืมเสร็จเขาก็ร้องไห้ ไม่ได้แทง ก็นอนดิ้นร้องไห้ <laughs> เมื่อกี้ก็นั่ง เมื่อกี้ถามว่าทำอะไรอยู่ เขาบอกเขาทำดูซีรีส์อยู่ ซีรีส์แล้วก็ตัดคันแลนกับจองมาลงช่องไง <coughs> ติดผู้ชาย อุ๊ย ต้นนี้สวยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู กระหล่ำ กระหล่ำยักษ์ โอ้ยสวยมากเลยอะ ดูสิ กระหล่ำชั้นๆนะ มาสวยเนาะ กระหล่ำชั้นๆ ตึงตึงตึง พี่พิมพ์ติดเด็กใช่ เด็กหนุ่มเกาหลี ติดผู้ชาย ติดผู้ชายเกาหลี ป่านนี้จามฮัดเชยฮัดเชย นี่ก็สวย นี่ดอกไม้นี่ก็สวย สวยเห็นไหม เอาเมื่อกี้มาทางไหนแล้ววะ กลับไม่ถูก เอ๊ะเมื่อกี้เดินขึ้นมาทางไหนอะ น่าจะทางนี้ น่าจะทางนี้ เอาละสิ อ๋อ ต้องค่อยๆเลาะลงทางนี้ ตึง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  วันนี้ทำอะไรกินบัวมื้อเย็น เอ๊ะเมื่อกี้เราเดินมาทางไหนน้อง ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ น่าจะใช่ทางนี้แหละเพราะว่ามันมีทางลง ใช่ ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่อ่ะเออแล้วมันแล้วมันไปทางนู้นได้ไงอ่ะ เมื่อกี้พี่มาทางไหนวะ อันนี้ก็ไม่ใช่ เบื่อกับข้าวเนาะแต่ดีพี่ไม่กินมื้อเย็นไง มื้อเย็นพี่ไม่กินพี่กินข้าววันละสองมื้อ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเมื่อกี้มาทางไหนเนาะ ทางนี้มั้ง เดี๋ยวกลับไปใหม่ เอ๊ะ ทำไมมันไม่มีมันไม่ไม่มีทางเหมือน เหมือนทางลงอ่ะ นี่ดอกไม้ เนี่ยสวย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อ๋อมันมีทางอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นละ เห็นแล้วเห็นแล้ว ถึงต้องรีบออกมาไงเดี๋ยวมืดมืดจะเดินไม่เจอเลยทีนี้ ฮัลโหลฮัลโหล ใช่แล้วใช่แล้ว นี่ไงพิมพ์ ของพี่ไม่เตือน พิมพ์ไม่รู้ว่าพี่ไลฟ์ นี่เจอทางละ ตึ้งตึ้ง นี่ เจอทางลงแล้วบัว เบื่อเบื่อกับข้าว น้องไม่รู้จะกินอะไรกินผลไม้แล้วกัน โอเคไม่กวนแล้วจ้าเดี๋ยวพี่ลงไลฟ์ก่อนนะจ้า จะได้ไปหากับข้าวกิน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ